โอเคครับผมกราบสวัสดีเข้าช่องกราฟไม่รู้จักพอนะครับ วันนี้เราก็มาดู เวฟร้อยห้าแล้วนะครับ ผม เอ็งว่ามันบ้าปะ ไอ้เหี้ย ดูซีนดิดูซีนดิไอ้เหี้ย แก้ววะแก้ววะทุกคน
อืมทำไมอ่ะ
คนอยากให้ผมใส่อะไรเพิ่มไหมครับนี่ โช้คพีเซ็ก เดี๋ยวรถยังไม่เสร็จนะครับที่แรกมันก็เสร็จแล้วแหละผมรื้อทำใหม่ เก็บรายละเอียด กันฝุ่นกันฝุ่น นี่ ท่อหนู หนูไหมจ๊ะ นี่ครับ ของ เอ็น เค ภาพโดยรวม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป คนที่มาถามนะครับว่าชุดสีซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย ครับ เป็นตัวหลังเป็นสีนี้ด้วยนะ สีนี้ด้วยเลย แล้วก็โคมฟ้าโคมแท้นะครับ โคมแท้เลยจะมีแต่ร้อยห้า อาร์ เท่านั้น ที่ดูทุกคนดูดิ แตกแล้วอะ ไอ้นี่ผมมันเบียดไปอะโคตรเสียดายเลย ต้องของแท้หรือเปล่าอ่ะ <laughs>
อืมทำไมอ่ะ
อันนี้โช้คเดี๋ยวผมจะแก้อยู่นะครับ มันเป็นของพีเซ็ก ก็ ยังไม่ค่อยโอเคอันนี้ผมก็ใส่ก่อนไม่งั้น เดี๋ยวผมจะมาแก้อีกทีก็ เดี๋ยวจะไป ไม่ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนก็จะกึ่งเป็นรูน็อตเบอร์สิบสี่ครับเพราะตัวนี้มัน เข้าได้เห็นไหม โฟกัสดิ เนี่ยมันเข้าได้ ทรงมันกำลังดีเลยนะเพื่อนๆ โอเคหล่อเลย บางคนถามว่าล้อ ซื้อมาที่ไหนซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาจากแถวระยองครับ แต่ในเพจก็มีเป็นตัว อาร์กอนรางน้ำ หนึ่งจุดสอง นี่ คนดูเห็นป่ะไม่รู้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพอินเสิร์ตไว้ ดุมร้อยสิบนะครับพาวเลท ชุดหน้าร้อยสิบหมดเลย แต่ผมว่าจะแกะขายอยู่ผมผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่ มีใครสนใจไหมครับ อันนี้คือสีที่ผมทำอันนี้นะพวกฝา ถ้าใครอยากให้ผมทำให้ดูแล้วผมทำให้ดูใหม่ เพราะผมจะเก็บสีอยู่ครับพวกสีพักเท้าเนี่ยผมจะทำใหม่อยู่ มันเก่าแล้ว ฝาครอบสเตอร์นี่มัน เข้าได้นะสำหรับ M อะ ใช้ของเดิมเลย ร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันเกียร์ก็ผมประยุกต์เอาอะ ไอ้ที่มันเป็นเกียร์เดี่ยวอะ ในเน็ตจะมีขายอยู่ แต่มันก็จะกดยากเลยนะ ผมยังหาพวกหัวเกียร์ที่แบบแกนเกียร์มันยาวอยู่ เพราะแกนเกียร์ตอนเนี้ยมันสั้นของ M อ่ะ ก็เลยมีปัญหา เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมดูอยู่ว่า ถ้า YouTube มันดีอ่ะ ผมจะทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตัวเนี้ย ไปทำหกหกชักห้า ถ้าแบบ มันได้ดีนะ ผม ผมมีทุนอยู่ แต่ผมอยากทำให้ดู แต่ผมไม่รู้ว่าคนมันจะดูเยอะหรือเปล่า ถ้าใครอยากดูก็ช่วยดันด้วยครับ นี่ครับโดยรวม ถามเพื่อนๆว่า เดี๋ยวผมจะทำสีใหม่ดีกว่า ทำสีเดี๋ยวผมจะทำคลิปทำสีให้ดู แบบทำใหม่หมดเลย อาร์มเป็นอาร์มปาวานนะครับ สวิงอาร์มปาวาน อาร์มแท้ อาร์มแท้ แต่สติกเกอร์ผมยังไม่ได้ซื้อมาใส่อะ ระบบเบรกหลังผมยังไม่มีเลย ห่อไว้อย่างดี กันฝุ่นนะ ฝุ่นมันเยอะ พี่ๆว่า เพื่อนๆว่าลูกเดิมครับ ผมซื้อมาใส่ลูกเดิมมาเนี่ย ใส่ลูกเดิมอยู่ <laughs> อันนี้ลูกเดิม ผมเคย ทำหกเอ้ยหกเจ็ดชักห้าไง ก็เลยมีท่อแล้วท่อนี้มาใส่ แต่เสียงมันก็ ผมขึ้นคลิปไปดู ก็จะประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้มันเกิน เกินเสียงไปหรือเปล่าสำหรับเครื่องนี้ เครื่องกระโปกกระโปกนะครับ แล้วฝากติดตามด้วย เดี๋ยวของมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูครับ คนที่เข้ามากดติดตามใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ